สวัสดีครับ Tung Kula Thailand ครับผม ครับวันนี้มา หาบักหมาว้อครับ หมาว้อเป็นจั่งใดสิพาไปเบิ่งนะครับ เป็นหน่วยสีดำๆครับ บ่ค่อยหวานหรอกครับอาจสิฝาดๆแหน่ ครับ เป็น ผลไม้ป่าครับนี่ครับ ผลไม้ป่าเนาะ ในนี่ก็สามารถกินได้เด้อครับนี่ สามารถกินในได้ ในนี่เอาไป คั่วครับ คั่วดีๆครับรสชาติคือถั่วนี่แหละครับ นี่ครับหมาว้อเฮา ถือว่า หลายอยู่ครับ ต้นใหญ่อยู่ ปีที่แล้วนี่บ่ใหญ่ปานใดปีนี้ใหญ่ ครับ ถือว่าดกใช้ได้อยู่ครับ ดกดีอยู่นี่ก็ ครับ เวลากินก็เลือกหน่วยมันสีเหี่ยวๆแหน่ครับสุกแห้งๆครับนี่ หมาว้อเฮา เอาสีเหี่ยวๆแหน่จักหน่อยครับเวลากิน นี่ครับ งามเลยครับนี่ ครับ ก็สิฝาดๆครับบ่ค่อยหวานหรอกนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่ง ต้นนี้มันสุกแห้งๆครับ อันนี้ก็แม่นครับต้นนั้นก็แม่นคือกัน ครับ เบิ่งครับ เอาสีมันเหี่ยวๆจักหน่อยครับ นะครับ เหี่ยวพอได้อยู่ เหี่ยวกำลังสุกครับ กินได้อยู่ครับ กินให้เบิ่งเลย ฝาดจักหน่อยครับ หวานนิด ครับ หน่วยดิบมันครับเบื้องต้นนะหน่วยดิบมัน นี่ครับหน่วยดิบมัน กำลังสุกครับ ดิบกำลังสุก ครับ หล่นกินเชื้อครับ ครับ เม็ด จะประมาณนี้นะครับเม็ด ครับ โอนครับต้นกันสีหลายอยู่ครับนี่ครับโซนนี้ ยังบ่ทันถือตัดปานใดครับถ้าถือตัดก็สิเหลือหน่อยครับ ครับต้นนี้สุกแห้งครับนี่ ครับ อู้นครับ หล่นเต็มดินอยู่ครับพุ่น หล่นแซวอยู่ บางเทื่อบางหม่องเพิ่นก็ว่าเป็นยานะครับนี่ มีสรรพคุณเป็นยา อันนี้ก็บ่ฮู้คือกันครับ ผมก็บ่เคยใช้เนาะเคยแต่กิน เคยเอาไปใช้มันเป็นจั่งใด เป็นยาแนวใด ครับ อันนี้สุกแห้งครับสุกจนแห้งหล่นละ ครับ กินได้ครับผลไม้ป่าเราผลไม้อีสานเรา หายากแน่ ครับป่าเราเหลือน้อยแล้วครับ ของพวกนี้หากินยาก ครับ ครับ หอมแข้งครับ ลองเอาไปคั่วอยู่ครับเนี่ย บ่ได้กินโดนล่ะ แต่ก่อนนี่เอาไปคั่วครับ กินเนื้อเสร็จเอาในมันไปคั่วเนาะ ครับ แซ่บอยู่ครับพอได้อยู่ เอาไปเมื่อบ่ครับ อย่ามันหล่นกลางทางเลยครับนี่ เดี๋ยวไปเมื่อสักก่อน ครับ ภาษาชาวบ้านเอิ้นว่าหมาว้อครับภาษาบ้านๆภาษาอีสาน ส่วน ชื่อทางเป็นทางการเนี่ยผมก็บ่ทราบคือกัน ถือว่าดกอยู่ครับ หล่นกระพองครับ หล่นแล้วครับ น่าเสียดาย ครับ กำจั่งใดล่ะครับบัดนี้ หล่นแล้ว หล่นแล้วหล่นแล้ว ครับ สุกแห้งครับ สูนแห้งบ่ได้เลยหล่น ครับ หล่นครับเสียดายเนาะ เดี๋ยวเก็บบักหมาว้อแล้วก็จะไปหาบักลงไส้นะครับ ลงไส้เฮา โอ้ครับอยู่ทางใน โอ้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  ถึงบ่น้อครับ ถึงบ่เอาถึงบ่ หาอีกต้นไม้ครับ โอ้ยครับ โอ้ยครับต้นนี้ ปาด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 ครับ ปาดครับดกคัก โอ้ครับมันหวานขึ้น เบอร์ดี้คือหยังคือสิคักนะครับนี่โอ้ยครับ ไปหา งามปานนี้อยู่ไสครับนี่ ครับ เบิ่งทีละครับโอ้ย คักเลย โอ้โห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  นี่ครับคักเลยคักเลย ดกคักครับ เบิ่งทีละครับปาดครับ นี่ ดกคักดกคัก ป้อเลยครับบัดนี้ เก็บตัวนี้แล้วพ่อเลยครับ หลายคักเบิ่งที่แหละครับ อี โอ้ คักอีหลีครับท่านเบิดเลยครับ อุ่นก็มีอีกครับ เอาย่างไปเบิ่งก่อนครับเป็นจังได ดกคือกันบ่ ครับพี่ นี่ก็แม่นครับ คุณครับ มันมีกระดกคือกันครับ พี่ เอ้ยครับ ปาดครับ ว้ายเก็บที่ละครับนี่ ปาดปาดปาดครับ โอ้ครับ ยังพี่ดกคักแท้ เอาแบบเน้นๆเลยครับนี่ เลือกได้ตามใจครับ โอ้พอแล้วครับ ได้หลายแล้ว โอ้เบิ่งครับ กำยังไงนอบัดนี้ หลายแท้ เบิ่งเบิดบ่ โอ้ยเบิดอยู่ครับ พี่ โอ้ครับพี่ ปาดครับ คักอีหลีครับ ติดใบไม้กระพอง เบิ่งครับ อีบครับเบิ่ง หมาบ่อเฮา เบิ่งนี่แหละครับ โอ้ครับ คักอีหลี เอา ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจครับ Tung Kula Thailand เฮา ครับมาเก็บบักหมาว้อครับ นี่แหละครับหมาว้อเฮา สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ ครับเมื่อบัดนี้ เมื่อทีละครับ หาลงไส้เฮา